อ๋อแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของในโพสต์ IG กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวให้เราทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยแล้วก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมได้กดเข้ามาที่ Google กันเนาะแล้วให้ท่านผู้ชมได้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามกันไปนะว่า xmm1dollar.com แบบนี้ อ่ะหรือว่าหากว่าใครไม่สะดวกที่จะพิมพ์ค้นหาก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ที่แปะไว้ให้กับไปตัวคลิปดูกันก็ได้เนาะแล้วพอได้เข้ามากันแล้วที่ในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานกับของสมาชิกกันแบบนี้สำหรับใครที่ได้เข้ามาแต่แล้วไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วถ้าเพียงได้กดสมัครกันมาแล้วที่ในหน้าต่างการสมัครเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลอีเมลรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้และมาที่ตรงด้านนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันและก็กดสมัครไปตรงนี้ง่ายๆก็ได้เป็นการสมัครกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะหรือสำหรับเผื่อใครจะส่วนตรงด้านนี้ที่ไม่มีที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วก็ให้สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานในตรงด้านนี้กันไปได้เลย อ่ะเดี๋ยวบัญชีเรากดลงชื่อใช้งานไปได้เลย อ่ะและได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าได้สมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างแรกเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยก็จะมีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มที่เราได้สามารถที่จะเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ให้เราได้สามารถที่จะมาทำการกันได้หรือว่าในส่วนตรงด้านนี้สำหรับใครผมที่ได้เข้ามา ที่สำหรับใครตรงด้านที่ได้เข้ามากันแล้วแล้วไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินอาจจะไม่เพียงพอในส่วนตรงด้านนี้ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้กันได้แล้วเนาะที่คำว่าเติมเงิน อ่ะได้เข้ามากันแล้วที่ส่วนของการเติมเงินที่หน้าต่างการเติมเงินเขาจะมีหน้าต่างแบบนี้เลยให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้เนาะและแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินไปได้ด้วยเพียงได้กดเข้าไปที่คำว่าช่องทางเขาก็จะมีช่องทางในการเติมเงินขึ้นมาแบบนี้ใส่ไอ้3ช่องทางให้กับเราสามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้ค่ะว่ามีใครสะดวกจะช่วยมาเนี่ยในการเติมเงิน3ช่องทางนี้ก็สามารถที่จะเลือกไปได้เลยเนาะหรือที่ส่วนตรงด้านนี้สำหรับใครนะที่ได้มียอดเงินกันอยู่แล้วหรือว่าเติมเงินกันไปเสร็จแล้วก็ให้สามารถที่จะกดกลับมาที่ส่วนหน้าต่างของเว็บไซต์กันได้เลย อ่ะแล้วก็เพียงได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างของเว็บไซต์กันแล้วในหน้าต่างของเว็บไซต์เขาจะมีหมวดหมู่บริการให้เราได้เลือกเราก็มาเลือกกันเลยให้ถึงหน้าที่หมวดหมู่อ่ะแล้วเลือกที่หมวดหมู่แล้วเราจะทำการเป็นการเพิ่มยอด ไลค์ของในโพสต์ IG เราก็เริ่มหาดูเนาะก็จะอยู่ตรงนี้เลยให้กดกันไปอ่ะแล้วเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่นี้ก็เลือกบริการก็จะมีแบบนี้เราจะเลือกไปด้านในเลยแล้วกันให้กดไปได้เลยอ่ะแล้วเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการกันได้แบบนี้แล้วก็ให้เราได้กดกลับมาที่โพสต์ IG ของเราเพื่อมาทำจากล็อกลิงก์แล้วก็ได้ลิงก์ของโพสต์ IG เรากันมาแล้วก็ให้เอาลิงก์มาวางแล้วก็พอได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มเงินไปได้เลยและก็ได้ใส่ถึงลิงก์ก็จำนวนได้แบบนี้เพียงเรื่องนี้ให้กด2ซื้อกันไป อ่ะแล้วก็ได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วค่ะของซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูได้แบบนี้เลยเนาะหรือสำหรับเผื่อใครที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วอยากที่จะเช็คดูยอดออเดอร์สถานะว่าเป็นยังไงเปิดอะไรสั่งซื้อกันไปแล้วอยากที่จะดูยอดของออเดอร์เนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูที่ประวัติการซื้อกันได้เนาะที่ในหน้าต่างตรงด้านนี้เขาจะมีหน้าต่างเป็นการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะให้เราได้ดูได้แบบนี้เลยเนาะว่าอย่างที่ทำการกันไปเป็นการเพิ่มยอดไลค์ของในโพสต์ IG เขาก็แจ้งขึ้นมาบอกว่าสถานะเราดำเนินการจำนวนที่สั่งไป100อะไรแบบนี้เนาะอ่ะสำหรับใครที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วก็รอกันไปก่อนเดี๋ยวจะคู่เพื่อไม่ใจร้อนหรือสำหรับใครที่เข้ามาสั่งซื้อหรือเข้ามาใช้งานตามกันไปแล้วเกิดปัญหาในขัดข้องหรือว่ายังไงหรือว่าใช้งานกันอยู่แล้วเกิดขัดข้องเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ศูนย์ตรงด้านนี้กันได้เลยเนาะที่คำว่าตั๋วเผื่อได้เข้ามาใช้งานกันตามกันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาอะไรขัดข้องอะไรยังไงเนาะเพียงแค่ได้กดเข้ามากันที่ในส่วนของตั๋วเนาะเมื่อได้เข้ามากันแล้วก็มาพิมพ์หัวข้อและข้อความเลยตรงด้านนี้กันไปบนเป็นยูเวเสร็จแล้วต้องสองอย่างนี้เราได้กดส่งตั๋วกันไปเท่านี้ง่ายก็ได้เป็นการแจ้งปัญหาหรือว่าเป็นการสอบถามปัญหาแอดมินก็ได้แล้วแบบง่ายๆกันได้เลยเนาะใครที่มีปัญหาในขัดข้องหรือว่ายังไงก็แชร์เพียงเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลย เอาง่ายๆตรงหน้าต่างตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างที่เราได้แจ้งปัญหาการปิงกันได้เนาะสำหรับใครที่เกิดมีปัญหาก็สามารถที่จะเข้ามาตามที่ได้บอกกันไปได้เลยเนาะหรือในส่วนตรงด้านนี้สำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเดี๋ยวเขาไปทำการอะไรกันไปแล้วในตัวของเว็บไซต์เนาะไม่ได้มีปัญหาเลยขัดข้องหรือว่าอะไรเลยหรือได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเกิดสนใจอยากที่จะลองแนะนำให้คนอื่นหรือว่าให้เพื่อนเราเข้ามาใช้งานตามเราดูกว่าได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดใจอยากได้ให้เพื่อนหรือคนรู้จักเข้ามาใช้งานตามเราดูเนาะเราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้าไปใช้งานตามเราก็ได้ด้วยแบบเป็นง่ายเพียงแค่ได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ที่คำว่าแนะนำเพื่อนพอได้เข้ามากันแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักแล้วก็ให้เพื่อนและคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์เท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำให้เพื่อนหรือคนรู้จักเขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แล้วแบบเป็นง่ายกันได้เลยเนาะใครที่มีเพื่อนมีคนรู้จักและอยากจะแนะนำก็เข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยหรือสำหรับใครในส่วนตรงด้านนี้ที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเดี๋ยวเข้าทำการต่างๆไปแล้วเนาะอยากจะดูหมวดหมู่บริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมหรืออยากจะดูหมวดหมู่บริการหมวดหมู่บริการอื่นอีกนอกจากที่ได้ทำการกันไปก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนหน้าต่างบริการตรงด้านนี้กันไปได้เนาะที่เขาบริการทั้งหมดหากมีใครเกิดสนใจอยากจะใช้บริการไหนหรือว่าดูเพิ่มเติมอะไรยังไงเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยหรือสำหรับในส่วนต่างๆตรงด้านนี้ของตัวเว็บไซต์เนาะหากว่าใครที่ได้ใช้งานกันไปแล้วหรือว่าทำการอะไรกันไปแล้วอยากจะเช็คดูยอดกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะลองกลับมาดูกันดีกว่าเนาะว่ายอดไลค์ของผู้ที่เราก็จะเป็นไงบ้างเนาะ ก็เราทำการนี้แล้วก็ยอดของเดิมอยู่ที่6แต่เราลองนี้นะจอชี้กันดูนะว่าขึ้นหรือยังหรือว่าเป็นไงบ้างแล้ว โอ้และก็นี่เลยเนาะหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่ตอนนี้ยอดไลค์ของในโปรจีเราขออะไรเพิ่มขึ้นมาจะมาที่100แบบนี้แล้วเนาะก็จากของเดิมไปอยู่ที่6แล้วเราทำการสั่งซื้อกันไป100ก็เพิ่มขึ้นมา106แบบนี้พอดีกันเป๊ะๆเลยเนาะแต่วิธีขั้นตอนในการทำก็ยังง่ายๆแบบนี้ด้วยเนาะสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเดี๋ยวเข้าทำการกันแล้วเนาะก็จะรู้เลยนะว่าวิธีขั้นตอนก็ไม่ได้ยากเลยเนาะหรือว่าสำหรับใครที่ได้ยังไม่ทันได้เข้ามาใช้งานหรือยังไม่ทันได้เข้ามาทำตามเนาะแล้วดูตัวจนถึงตอนนี้แล้วเกิดสนใจก็อยากให้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ที่เราแปะไว้ให้ของในตัวคลิปดูเพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการตามกันได้เลยเนาะ หรือเพื่อนเราใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเกิดมีปัญหาและขัดข้องก็ยังให้สามารถที่จะไปแจ้งหรือติดต่อสอบถามปัญหาแก้พื้นของในตัวที่เราได้สอนกันไปก็ได้เลยเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปลงในวันนี้ก็ไม่เป็นไรมากเลยด้วยเนาะหากว่าวันนี้เราพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดทำไปแต่อาจจะมีเสียงอะไรกันบ้างหรือว่า จะมีช่วงที่แบบผิดพลาดอะไรกันหน่อยก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะแต่ถ้าหากใครรู้กันไปแล้วก็ไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรแต่ว่าให้ความได้ตั้งดูจนจบของตอนนี้ก็ไม่เป็นไรมากแล้วสำหรับคลิปลงในวันนี้ก็ขอบคุณนะ